ชุดโซลาร์เซลล์นะครับ ที่น้ำบ่อกุ้งความหมู บ่อป้าบ่อกุ้งอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ตัวนี้เป็นสามแรงนะครับ เอามาแป้งใหม่ใช้โซลาร์เซลล์สองแผงนะครับที่น้ำบ่อกุ้ง ตัวนี้ต้องไปขับเกียร์นะครับ พอดีตอนนี้ ได้มาตัวหนึ่งครับ ก็เลยทำเสร็จแล้วจะทดสอบให้ดูว่า รอบมอเตอร์อยู่ที่เท่าไหร่นะครับรอบเกียร์เนี่ยออกมาเท่าไหร่นะครับ พอดีเพจมันหายนะครับ ก็เลยเราจะ test ให้ดูว่า ความเร็วรอบมอเตอร์เท่าไหร่เกียร์เท่าไหร่ เพื่อเอาไปใช้งานนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะปรับอยู่ที่ประมาณหนึ่งแอมป์นะครับ ประมาณหนึ่งแอมป์นะครับ รอบมอเตอร์นะครับ อันนี้ผมจีเอาเลยนะครับ รอบพันห้านะครับ พันห้าถึงพันหกไปนะครับ พันหก จะดูรอบมอเตอร์เอ่อรอบเกียร์ รอบเกียร์ก็ประมาณนี้นะครับ แปดจุดเจ็ด ประมาณแปดสิบรอบต่อนาทีนะครับ ถึงเก้าสิบรอบนะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบนะครับ ถ้าเราอยากได้รอบจัดเราก็เพิ่มมาอีกนะครับ ประมาณร้อยสิบก็ได้นะครับ ความเร็วรอบมอเตอร์นี่ก็จัดไปด้วย ประมาณ สองพัน รอบนะครับ ถ้าหนึ่งร้อยรอบก็ สองพัน รอบ นะครับ ท่านใดสนใจก็ ด่วนเลยนะครับ ขอบคุณครับ